ต่อไปค่ะ พี่ภูจะพาไปกดไลค์เพจเก๋ายกกำลังสองกันนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวของเราเองนะคะ เข้าไปแล้วก็เห็นแว่นขยายข้างบนใช่ไหมคะ กดไปที่แว่นขยายค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเก๋ายกกำลังสอง พิมพ์เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็กดไปที่แว่นขยายอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเพจของเก๋ายกกำลังสองแล้วนะคะ ค่ะ มาหน้านี้ค่ะ ทุกคนจะกดถูกใจเพจของเก๋ายกกำลังสองได้ยังไงนะคะ ทุกคนเห็นที่เป็นสัญลักษณ์รูปมือแล้วก็หัวแม่โป้งชูขึ้นนะคะ แล้วก็มีคำว่าถูกใจค่ะ กดไปตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยว่าเรากดถูกใจเก๋ายกกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการแชร์เพจนี้ไปให้เพื่อนของเราเห็นนะคะ ค่ะ ไปตรงที่ลูกศรค่ะ ข้างบนนะคะ กดลงไป แล้วก็ไปตรงเขียนโพสต์ค่ะ นะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะถามว่าเขียนอะไรสักหน่อยค่ะ แล้วก็เขียนความรู้สึกของเก๋าลงไปได้นะคะ เขียนอะไรดี เป็น เพจนี้เจ๋งจัง เจ๋งจังเลยนะคะ แล้วกดลงไปที่โพสต์ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ โพสต์นี้ก็จะไปโชว์ในเพจของเราเองนะคะ ในเพจส่วนตัวของเรา ทีนี้เราจะดูว่ามันไปโชว์หรือยังนะคะ ก็กลับไปที่ Facebook ของเราอีกทีหนึ่ง ค่ะ แล้วก็เข้าไปตรงที่ส่วนตัวเป็นเพจโปรไฟล์ของเรานะคะ เข้าไปแล้วเราก็เลื่อนลงมาค่ะ เห็นคลิปนี้ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราโพสต์ลงไปใน Facebook ของเรานะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ